อ่า อันดับแรก นกอยู่ข้าง
จุดๆๆนะคะ
จุดจุดจุดนะคะ
ไม่รู้เรื่อง
ต้องตอบต้องตอบต้องตอบอ่ะ
อ่า
ต้นไม้เหรอนกอยู่ข้างต้นไม้หมายถึงเอาอธิบายก่อนตอนนี้งง
ถ้าชวนตอบ
อ่ะ
นกอยู่ข้างพี่ตานะคะ
จุดจุดจุดอย่าวีน
เจวีน
พูดได้ไหม
พี่จี้
พี่จี้คืออะไรครับ เอาพี่จี้คืออะไร พี่จี้
พูดได้ไหมพี่จี้
มันเป็นวลีที่แบบมันเป็นีคำที่แบบ
มันเป็นวล
อ๋อเขาใช้กันประจำ
เออใช
ใช
อ่ะ
่
่
เนี่ยแล้วคุณจะไปรู้ได้ไงวันนี้
อันเนี้ย
เอาไป
นปจต
ไปแล้ว
นปจต อะไรอ่ะ
นปจต